ครับ สวัสดีครับ แฟนๆ รายการนะครับ envi insider ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับเราสองคนนะครับผมต้นคุณากร
อืม
วาณิชย์วิรุฬห์ครับ
ครับเอิร์ธสรณัญช์ชูฉัตรครับ
ครับท่านที่เคยชมรายการของเราก็จะเห็นว่าปกติเนี่ยเราจะมี
อืม
ท่านอาจารย์พี่โอนะครับเป็นเหมือนกับเรียกว่าอะไรแกนนำหัวโจกของรายการนะครับตอนนี้ก็
อ่า แกนนำครับผม อ่า
พี่โอติดธุระนิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นรายการนี้เราก็จะต้องจัดกัน2คนใช่ไหมครับน้องเอิร์ธน้องเอิร์ธรายการนี้
ครับ <laughs> ครับ
ถ้าปกติแล้วเนี่ยเราจัดกันตอนไหนครับยังไงครับ
ก็วันเสาร์ 11:30 นครับก่อนเข้าเที่ยงฮะแล้วก็สามารถติดตามได้ทางออนไลน์ด้วยเหมือนกันนะครับก็มี
ครับผม
Facebook นะครับ envi insider เรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องของเรานะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากทักทายพูดคุยก็มีหลายช่องทางครับในช่องทาง
ครับผม ครับผม
LINE หรือนี่ก็คอมเมนต์มาใน Facebook เลยก็ได้ว่าเราก็จะได้เห็นว่า
ใช่แล้วครับ
สิ่งที่เราแชร์กลับไปสู่สังคมเนี่ย
อืม
มีการมองกลับมายังไงบ้างนะครับแล้วผมว่าการต่อยอดทางความคิดก็จะเป็นจุดสำคัญของการริเริ่มนวัตกรรมใหม่ๆด้วยครับพี่
ครับผม อืม ครับผมครับคืออย่างในกรณีรายการอย่างเงี้ย envi insider เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยบางท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ย
อ่า
มาฟังรายการเราต้องมาฟังจากแบบผู้รู้ปรมาจารย์เท่านั้นหรือเปล่าซึ่งผมคิดว่าณวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วแน่นอนครับคือการที่เราจะพูดอะไรเราก็ต้องมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนั้น
อืม
แต่ข้อมูลที่นำมาเล่าสู่กันฟังเนี่ยจริงๆแล้วหลายอย่างเป็นแบบข้อเท็จจริงบางอันก็เป็นแนวคิด
อืมความคิดเห็นของเราบ้างอืม
ความคิดไอเดียต่างๆใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนกับสิ่งที่เราต้องการให้เป็นพื้นที่ที่เปิดสำหรับการสนทนาในด้านหนึ่งเนี่ยเราสนทนากันเองใช่ไหมให้ทุกท่านฟังอีกด้านหนึ่งเราก็อยากจะให้วงสนทนาเนี่ยครับมันเปิดกว้างสู่สาธารณชนนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีข้อคิดเห็นนะครับมีคอมเมนต์หรือมีประเด็นอะไรอยากจะเพิ่มเสริมหรือว่าถกเถียงกับเรานะครับเรายินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับอย่างที่น้องเอิร์ธได้กล่าวไปแล้วตามช่องทางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม เออ ครับ อืม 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 ครับ
Facebook นะครับ
อืม
หรือว่าตัวไม่ว่าจะเป็น envi insider หรือว่าเป็น cu radio ก็ได้ครับ
ใช่ ได้หมดเลยฮะเพราะว่าที่แหล่งเดียวกันครับแอดมินคนเดียวกัน
ครับผม ครับและสัปดาห์นี้ยังไงดีน้องเอิร์ธ
ก็จริงๆอยากจะชวนทุกท่านคิดแหละครับคือผมว่านี่มันก็เดินทางสู่ quarter สุดท้ายของปีแล้วเนาะ
เร็วที่สุดในโลก
เออวันหยุดก็เยอะอะไรก็เยอะเนี่ยแป๊บๆมีอีกแล้วนะฮะแป๊บๆเนี่ยเข้าสู่โค้งสุดท้ายปลายปีแล้วนะครับโค้งสุดท้ายปลายปีมันก็ทำให้เรา
เราจะหยุดเพิ่มกันอีก ครับผม
reflect อะไรหลายอย่างนะครับพี่ต้นอย่างเช่นปีนี้มันก็รุงรังประมาณหนึ่งวุ่นวาย
ครับผม ปีที่รับประกันเลยว่าคง ไม่ถูกลืม
เออ
แน่นอน
ทุกคนครับปีนี้จะเป็นปีที่น่าจดจำนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะชวนให้จดจำเนี่ยคงไม่ใช่เรื่องที่มันหนัก
ครับ ครับ
สาหัสกันมานะครับคือ
ครับ
เราคงมองถึงอนาคตหรือโอกาสเนาะซึ่งปลายปีแล้วเนี่ยเราน่าจะ
อืม
recap กันหน่อยว่า
ครับผม
เอ๊ะมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในปีนี้ที่น่าสนใจแล้วก็
ครับ
ไม่ว่าสถานการณ์โควิดจะเป็นยังไงเนี่ยแต่
อืม
movement ด้านสิ่งแวดล้อมที่เรียกว่าเป็นนวัตกรรมละกันมันมีอะไรน่าสนใจบ้างครับพี่ต้น
ครับผม ครับผมครับก็ในเรื่องนี้ครับคงต้องเรียกได้ว่างานนี้เป็นงานน้องเอิร์ธเลยนะครับนวัตกรรมเนี่ยนะครับเด็กชายนวัตกรรมนะครับน้องเอิร์ธเราแต่ว่าอย่างที่น้องเอิร์ธพูดเนี่ยผมเสริมนิดเดียวว่าจริงๆแล้วพอเราพูดถึงปี
อ๋อ
2020เนี่ยไม่ว่าจะวันนี้หรือผมคิดว่าอีก5ปี10ปีข้างหน้าเราก็จะนึกถึงโควิด
อืม ครับ
แต่บางครั้งเนี่ยครับการที่มันมีเหตุการณ์อะไรที่มันใหญ่มากๆเนี่ย
อืม
มันแน่นอนมันสำคัญในตัวมันเองแต่มันเรียกว่าดึงดูด ความสนใจโฟกัสทุกอย่างไปอยู่กับมันหมด
ครับ
จนไอตัวสิ่งนี้มันบล็อก
อ
ความเปลี่ยนแปืลงอื่นไม่ได้หมายความว่าปี
ม
2020 มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยใช่ไหมมันมีอีกเยอะ
เออมีอีกเพียบเลยพี่
แล้วมันก็มีไม่น้อยกว่าปีอื่นๆพี่เชื่อว่าดีไม่ดีจะมีเยอะกว่าด้วยแต่มันกลายเป็นว่ามันถูกครอบอยู่ด้วยเรื่องโควิด
ครับ อืม อืม อืม
และ พี่ก็มั่นใจว่าในอนาคตเนี่ยไม่กี่ปี 2 3 4 5 ปีข้างหน้าพอคนกลับมาดูเรื่องนวัตกรรมในปี 2020 เขาก็จะตั้งแล้วว่าปีแห่งโควิดแล้วเขาก็จะเลือกแต่นวัตกรรมซึ่งมันเกี่ยวกับการตอบสนองวิกฤตโควิดไอ้นวัตกรรมอื่นๆมันก็จะถูกแบบ
เช่น มาสก์วัคซ
อะไรอย่างเงี้ยี
นหรืออะไรก็แอปพลิเคชันอะไรอย่างงี้
ใช่ ถูกครับถูกครับเพราะฉะนั้นเราถือว่าในฐานะรายการสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราไม่อยากที่จะเรียกว่าพูดในสิ่งที่จะต้องมีคนพูดแน่นอนเพราะฉะนั้นเราอยากจะให้มันมีเรื่องของการตระหนักว่าในปีนี้นอกจากเรื่องโควิดแล้วมันมีนวัตกรรมอื่นๆซึ่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับโควิดโดยตรง
อ่า อ่า อืม ครับ อืม
ใช่ไหมฮะแต่ว่าก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมซึ่งควรจะนำมาเล่าสู่กันฟังเชิญเลยครับ
อืม ก็อันนี้ผมว่าอันนึงเนี่ยที่อยากชวน ช่วงโควิดเนี่ยเราจะเห็นว่า
ครับผม
PM มันลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับพี่เช่นเพราะรถมันไม่มี
อ่า ครับผม ครับ
ดังนั้นควันก็น้อยไปอันนี้มันก็ทำให้ผมนึกถึงเรื่องหนึ่งพี่ต้นเป็นจริงเป็นเด็กในมหาลัยสหรัฐที่หนึ่งนะครับก็เป็น
อ่าฮะ
MIT
อืม
พวกนี้เราก็รู้แล้วแบบนักวิจัย
เรารู้อยู่แล้วไม่ธรรมดาครับ
นักประดิษฐ์นักทดลองอะไรเนี่ยก็เป็นที่ที่อยู่ตรงนั้นก็มีกลุ่มหนึ่งครับเขาก็บอกว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมคือควันไอเสียเนี่ยเอามาทำเป็นหมึกได้ไหม
ครับผม ครับ อืม อ้าว
อ่ะก็มันมีคาร์บอนที่เกิดจากการเผาผลาญนี่คาร์บอนก็ถ่านถ่านก็สีดำเขาก็คิดประมาณนี้ครับในจุดเริ่มืต้นเขาก็เลยทดลองครับก็เอาควันเนี่ยแหละการเผาไหม้เนี่ยครับแล้วก็เก็บแล้วก็ไปหาพวกสารละลายหรือ
โอเค ครับผมใช่ อ ม อืม อืมฮึ
solvent ต่างๆเนี่ยที่เปลี่ยนให้มันกลายเป็นน้ำปรากฏว่ามันก็ได้น้ำสีดำออกมาครับ
ครับผม อืม ครับ
เอาละครับทีนี้ถ้าเกิดเราดักจับคาร์บอนได้แล้วมันทำเป็นหมึกได้เนี่ย
อืม อืม
มันก็เปลี่ยนแปลงโลกเหมือนกันนะครับพี่
คราวนี้ก็จะมีวิธีคนแย่งกันดักแล้ว
เออแทนที่การไปกลายเป็นว่าปัญหาเดิมคาร์บอนยังออกสู่ชั้นบรรยากาศ
อ่า ครับผม
แต่เรานึกถึงว่าเราเอาถังไปเก็บมันไว้ซะหน่อยละกัน
อืมอืม
แล้วก็มาเข้ากระบวนการทีนี้ไอ้เจ้าเนี้ยมันก็เลยออกมาครับชื่อบริษัท
อืม
Air Ink นะครับเดี๋ยวลองไปดูกันได้
โอเค โอ้โหชื่อก็เด็ด
Air Ink ครับผมว่ามันเท่มากเลยเพราะว่า
อืม
นี่คือโอกาสที่มันอยู่ในอากาศจริงๆ
ใช่ใช่
แล้วมันทุกคนเดินผ่านโดยที่เราอาจจะไม่ได้คิดว่า
อืม
มันทำอะไรได้กับควันรถเราก็จะ
ครับผม
ปิดจมูกอ่ะพี่ต้นแบบ
อ่ะ ใช่โอ้หน้ากากใช้นานแล้วผงแบบโอ้โหหรือว่าบางทีไปบางทีนี่ล้างหน้านี่ส้มเลย
ดำหมดไปแล้ว ครับ
อะไรเงี้ยอืม
ครับไอ้เจ้านี้ก็เลยทำทีนี้เนี่ยเขาก็เริ่ม
ครับ
ทำการตลาดนะครับเช่นส่งไปให้ศิลปินลองเอาไปวาดรูปดูซิมันก็มีคนวาดออกมาสวยงาม
อืม ครับผม
นะครับส่งไปให้บริษัททำแพคเกจจิ้งเนี่ยเอาไปพิมพ์บนกล่องบนสินค้าต่างๆแล้วมันก็เป็นภาพลักษณ์ที่ดีของแบรนด์ด้วยเหมือนกันว่าเฮ้ยหมึกเนี่ย
อ่า ครับ ช่วยลดคาร์บอนในอากาศ
ใช่ใช่แล้วตอนนี้นะครับเก็บไปหลายล้านตันหลายหลายล้านตันแล้วนะครับที่มีการ
โว้
เก็บตรงนี้เข้าไป
วันหลังอาจจะต้องมีการให้สัมปทานการเก็บ
ไม่แน่นะครับ
กลายเป็นเงินค่าภาคหลวงรัฐ
ใช่คือจำพี่ต้นจำในช่วงที่เราคุยกันว่าเอ้ยเราอยากขายคาร์บอน
ครับ
แต่เราก็ไม่รู้จะทำกันยังไงคาร์บอนเครดิต
ถูกถูกคือมันกลายเป็นว่าขายตัวเลข
แล้วก็วัด ผลกันยังไงก็ไม่รู้
in out แต่ว่าไม่ได้ไปเหมือนเปลี่ยนแปลงตัว commodity ตัว mass physical mass จริงๆ
ครับ ไอเนี่ยเลย
อืม
จับได้เลยว่าเนี่ยขายคาร์บอนออกมาเป็น ink เลย
โอ้ น้องเอิร์ธพูดถึงฟังน้องเอิร์ธเล่าเรื่องนี้แล้วพี่นึกถึง ประเด็นอะไรอย่างหนึ่ง
ครับพี่
พี่ว่าแบบ ล้ำกว่านี้อีกนะ Air Ink นะ
อืม อ่า
น้องเอิร์ธนึกถึงแม้ว่าเวลารถบ้านเราเนี่ยจอดตากฝุ่นไว้เยอะๆเนี่ยมันจะมีคนเอานิ้วไปเขียน
ครับ ล้างรถบ้างเถอะนะ
คนค้างคนล้างรถไปซาอุอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ นั่นมัน
<laughs>
negative ของ Air Ink นะ
อ่าครับครับครับ
ถูกป่ะ ใช่ป่ะคือปกติเนี่ย Air Ink นี่คือพื้นที่ว่างใส่หมึกเกิด ink
อืม อืม
แต่อันนี้คือมี ink เกลี่ยอยู่บนแผ่นแต่ว่าเหมือนฟิล์ม
มีพื้นผิว
negative เอาออกกลายเป็นข้อความ
อืม ว้าว
ต่อยอดได้อีกถูกป่ะประเทศไทยนี่ภูมิปัญญาไทยมากเลยนะเดินเดินไปแล้วเอานิ้วไปจิ้มจิ้มกระจกเนี่ย
ครับครับ เออ
เออ
<laughs> ล้างรถด้วยนะ
เฮ้ยมันมีอะไรอีกมีอะไรอีกน้องเอิร์ธ
ครับก็ผมอ๋ออันนี้ไอ้เจ้านี้ครับผมว่า
ครับผม
มันน่าจะทำให้เรียกน้ำย่อย
เออ
เรื่องนี้นะครับก่อนเที่ยงเราเนี่ยเป็นการเรียกน้ำย่อยนะครับแบบว่าการเก็บเอาสิ่งที่เรามองว่าเป็นมลภาวะเนี่ยมาแปรรูปนะครับให้มันเป็น
อืม <laughs> ครับผม อืม อันนี้ Circular Economy อย่างของแท้จริง
แท้จริงครับซึ่งจริงๆ Circular Economy เนี่ยจะสังเกตว่ามันเริ่มนิยมแล้วก็เป็น
ครับผม
a must ในหลายๆประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มยุโรป
ครับผม
นะครับคือ Recycle เนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์ของทางฝั่งยุโรปและเขาจะพยายามบอกให้ทุกอย่างเนี่ย
อืม ครับ
circulate ให้ได้อันนี้ก็จะเป็นเทรนด์หนึ่งที่
ครับผม
ผมว่าในปี 2 ปีนี้ในประเทศเราเองเนี่ยต้องกลับมาพูดเรื่องนี้กันเยอะครับ
อืมอืม อืม
แล้วก็เราบอกโอ้โหมันต้อง MIT เลยเหรอมันถึงจะต้องคิดถึงจะคิดนวัตกรรมได้ว่าจริงๆไม่ใช่ครับเพราะว่า
ไม่เกี่ยวอืม
สิ่งหนึ่งของคุณสมบัติของนักสร้างนวัตกรรมเนี่ยคือเป็นคนช่างสังเกต
ครับผม
นะครับช่างสังเกตจนลักษณะที่ว่าต่อยอดเห็นแล้วเอ้ยปิ๊งแวบต่อยอดกันไปเรื่อยๆเนาะครับ
อืม อืมอืม
ก็อยากจะเล่าตัวหนึ่ง
อ่ะ
อันนี้เป็นสตาร์ทอัพหรือผมไม่รู้เขาเป็นอะไรเหมือนกันเรียกว่าเป็นนักประดิษฐ์คนหนึ่งละกัน
แล้วก็ไม่ต้อง MIT อะฮะอ่าครับผม
ไม่ MIT ครับเป็นคนธรรมดาครับเข้าใจว่าที่บ้านน่าจะมีตู้ปลา
อืมฮึ โอ้โห
พอเราเห็นตู้ปลาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะเห็นคือฟองอากาศ
อ่าฮะ
จากไอ้ปุ๋งปุ๋งอะฮะไอ้ปั๊ม
อ่าไอตัวที่เป็น หลอดใส่ลงไป
ทีนี้ถ้าเราสังเกตเวลาเราให้อาหารลงไปแล้วมันมีปุ๋งปุ๋งขึ้นมาเนี่ย
ครับ อืม
มันก็จะแหวกน้ำออกไปคือเหมือนน้ำก็จะพัดได้
โอเค ก็คือพูดง่ายก็คือการเคลื่อนที่ของ
อ่า
อากาศพุชมวลน้ำออกไปเพราะอากาศลอยขึ้นบนก็คือทำหน้าที่ดันอืม
อ่า ใช่ทำ อืมครับ แล้วของบางอย่างที่มันอยู่บน surface อย่างเงี้ยครับมันก็จะกระเพื่อมกระเพื่อมตามรอยตามร่องไปไอ้นี่มันก็จินตนาการครับเอาไปขยายใหญ่ๆครับ
ครับ อืม ครับ
ขยายใหญ่ๆเสร็จปุ๊บมันลองไปวางในแม่น้ำครับ
เดาก่อนผลิตไฟฟ้าเปล่า
ไม่ไฟฟ้าพี่แต่ว่าเป็นการจัดการขยะครับพี่
อ่า โอเค
ที่มันลอยอยู่ในน้ำด้วยฟองอากาศที่ได้แรงบันดาลใจมาจากตู้ปลานั่นเอง
ครับอืม อืม
เฮ้ยพอเขาวางเลยก็เอาท่อมาเลยครับพี่ต้นแล้วก็เจาะรูปุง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 
ครับผม โอ้โหคราวนี้ก็ปุ๋งเป็น
คราวนี้มันก็ฟองขึ้นมาพอฟองขึ้นมาเนี่ยไอสิ่งขยะผักกระป๋องเบียร์ขวดน้ำ
แนวยาว ที่อยู่บนผิวหน้าครับ
มันก็ถูกเหมือนต้อนแถวเข้าไปอยู่ที่ชายฝั่ง
อ่า
แล้วก็ไปดักเก็บอยู่ที่ชายฝั่งง่ายๆเลยครับ ไม่ต้องใช้เรือ
คือ คือฟังดูเนี่ยเหมือนแบบถ้านึกถึงแบบเอาอีกละภูมิปัญญาแถวบ้านเราเนี่ยคือทำแบบเขาเรียกอะไรไซหรือรอบรอบอะไรเงี้ยมันคืออย่างเงี้ยคือ
อืม เออ อ่า ครับ
frame มันไว้แต่ที่เมื่อกี้พี่เดาว่าเป็นเรื่องไฟฟ้าคือเลยรู้ป่ะ
อืม
เอาไอ้ตัวปุ๋งปุ๋งเนี่ยนะไปอยู่ข้างล่างใช่ไหมปล่อยอากาศน้ำด้านบนกระเพื่อม
อืมอืม
กระเพื่อมแล้วก็คือเหมือนกับทำไอ้ไฟฟ้ากำลังคลื่นอ่ะ
อืม ครับครับ
เออแต่น่าจะต้องแรงหน่อยนะไม่งั้นมันก็ไม่มีความต่างของน้ำที่ระลอกขึ้นลงอืม
อ่า ครับ ขึ้นลง อ่าจริงใกล้เคียงผมว่าวันหนึ่งมันต้องต่อยอดเรื่องพลังงานน้ำได้เยอะที่อันเนี้ยที่ผมชอบแล้วก็ชอบมากเป็นแรงบันดาลใจมากก็คือ
ครับ ครับผม อืมอืม
มันไม่จำเป็นต้องเป็นเทคโนโลยีอะไร
จริงจริงจริง
ที่โอ้ยเราไม่รู้เรื่องเทคโนโลยีเราทำนวัตกรรมไม่ได้หรอกอืม
คือประเด็นเนี้ยเอิร์ธพี่คิดว่าพี่ฟังเอิร์ธพูดเนี่ยพี่นึกถึงไอเดียซึ่งเก่าแก่มากจริงแล้วมันอยู่คู่กับเรามาก็คือไอ biomimicry ใช่ไหมก็คือการเลียนแบบธรรมชาติ
ครับ อืมอืมอืม
สัตว์ต่างๆส่วนมากบางทีก็เป็นพืชใช่ไหมอย่างเรือดำน้ำอะนอติลุสอะไรเงี้ย
ครับ ครับ อ่าอ่า
คือจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่น้องเอิร์ธเล่ามาเนี่ยจริงๆมันก็คือเป็นเทือกๆนั้นแต่มันอาจจะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตใช่ไหมมันก็คือกลไกหรือว่าหลักแบบฟิสิกส์พื้นฐานที่เราเห็นตามธรรมชาติเราคุณอาจจะไม่ต้องเข้าใจเลยว่า
อืม ง่ายๆเออ
อ๋อ มันมีแนวคิดแบบนี้ คือไม่ต้องเข้าใจในเชิงแบบอธิบายเป็นตำราวิทยาศาสตร์หรือสมการ
<chuckles> ครับ
แต่คุณแค่เห็นว่า เฮ้ย pattern แบบนี้เกิดได้
อืม
ลองไปขยายผลย้ายที่หรือเอาไปแบบ
อืม อืม
sync กับอะไรอย่างอื่น
อืม
น่าสนใจมากเลยครับ เรื่อง
ครับ
จัดการขยะเราจะได้ไม่ต้องมีแบบโอ้โหเรือแล้วมาเอาสวิงมาค่อยๆช้อ่นใช่ไหม
อาใช คือพี่ต้นลองนึกดูเรือลำหนึ่งอะมันก็มีเป็นล้านแหละ
แล้วก็ปล่อยอีก
แล้วก็ค่า maintenance ค่าแล้วก็ใช้น้ำมันหรือวันหลังๆเริ่มมีโซล่าแล้ว
ครับ ถูก ครับผม
แต่
ก็ต้องผลิตเรืออีกอ่ะ
ไอ้นี่ เออไอ้นี่เอาท่อมาเลยครับซึ่งอาจจะเป็นท่อน้ำเก่าๆก็ได้นะครับ
อืม อืม ครับ
คือการใช้ของเก่ามาทำนวัตกรรมใหม่เนี่ยมันก็ช่วยหนึ่งอย่างก็คือลด consumption rate ก็ลด
อืม
production rate ในอนาคตด้วยเหมือนกัน
ครับผม
คือวันนี้เราจะสังเกตว่า เออเราซื้อของใหม่กันเนี่ยโลกเนี่ยต้องผลิตของเยอะมาก
อันนี้ อันนี้ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ซึ่งเรามักจะรู้สึกว่า มองข้ามไปมากก็คือคิดง่ายๆเลยบรรจุภัณฑ์ถูกไหมไอ้บรรจุภัณฑ์ที่แบบใช้ครั้งเดียวทิ้งกับใช้ได้ใช้แล้วอีกเนี่ยอันนี้คูณเท่าไหร่ก็ไม่รู้ปีหนึ่งเนี่ยอืม
อืม ใช่ ครับ ครับ ใช่แล้วเราก็เนี่ยพี่มันก็เป็นอย่างนี้ทีนี้เราก็บอกว่าเอานวัตกรรมมาเป็น
ครับ
reuse ของอะไรมาทำบ้างซึ่งวันนี้เนี่ยก็มีการทดลองไอ้หลายอยู่หลายประเทศนะครับคือมันเป็น low cost
อืม
innovation บางทีเราชอบพูดเรื่อง high tech เรื่องอะไรเงี้ยอันเนี้ย
ฟังดูยากเหลือเกินต้องสร้างห้องแลบกี่พันกี่หมื่นล้านอืม
ยาก ใช่ ครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันที่2นะครับที่ท่านผู้ฟังทางบ้านน่าจะ
ครับผม โอเค
เอ้ยเข้าใจแล้ว
อันแรก recap เล็กน้อย Air Ink
Air Ink นะครับ
หมึกจากคาร์บอน
จากควันไอเสียต่างๆครับผม
ในอากาศควันไอเสีย ครับผม อันที่2ก็คือการปล่อยน้ำเพื่อจะ
ไอ ปล่อยอากาศขึ้นมาในน้ำครับ
ปล่อยอากาศใต้น้ำเพื่อจะเฟรมการเคลื่อนตัวของวัตถุแขวนลอย
ใช่ครับอันนี้
อือฮึครับผม
เป็นอันที่2นี่เอาลองเป็นด้านที่ น่าสนใจมากอีกเรื่องหนึ่งก็คือการเอา
อืม
ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยมาแปลเป็นพลังงานเมื่อกี้พี่พูดเรื่องน้ำใช่ไหมผมก็เลยต่อเรื่องนี้เลย
โอเค อืมอืม
ในปีที่แล้วครับที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมันจะมีเวทีอยู่เวทีหนึ่งนะครับเป็นเหมือนงาน
ครับ
exhibition ชื่อ CES นะครับก็คือ
อืม
Consumer Electronics
โอเค
อันนี้มันเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดคนจะเอานวัตกรรมไปเปิดตัวใครทำหุ่นยนต์ได้มันจะไปออกงานนี้
คือเรียกได้ว่าไปขายไอเดียเผื่อเจอใครแบบ
อ่านักลงทุนหรืออะไรอย่างงี้ครับ
นักลงทุนหรือรับจ้างผลิตปริมาณใหญ่พอจะซื้อเครื่องจักรเปิดไลน์ได้เลยอืม
ใช่ ครับหรือคนคิดโดรนคิด VR คิดอะไรพวกเนี้ยนี่คืองานที่นวัตกรรมเนี่ยไปโชว์กันเยอะมากก็มีพื้นที่
ครับผม อืม
outdoor อยู่ที่หนึ่งก็ปรากฏว่ามีโซลาร์เซลล์ตั้งอยู่เต็มเลยครับ
ครับ อืม
คนก็คิดว่ามันก็อีกแค่โซลาร์เซลล์เนี่ยปรากฏว่าโซลาร์เซลล์นี้ไม่เหมือนชาวบ้านเขาครับคือมันผลิตน้ำ
ก็เดิมๆว้าวผลิตน้ำ
ใช่ครับคือจริงๆเรามีความชื้นอยู่ในอากาศอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราจะไปดักจับมันมาแล้วทำให้มันสะอาดเนี่ยแล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นน้ำดื่มนะได้อย่างไรตอนแรกผมว่าเอ้ย
อืม ครับผม ครับ ครับอืม
มันก็ดูจะไม่ยากนี่หว่าแต่พอไปดู ผมชอบ2เรื่องครับเรื่องแรกเนี่ย คือมัน blend เข้าด้วยกัน2เรื่อง
อืม
คือไอการผลิตน้ำเนี่ยสมมติเราเอาผ้าใบไปขึงไว้นอกบ้านตื่นเช้าก็คงมีน้ำหรือแบบเอาใบไม้ตอนเช้ามาลูดปื๊ดก็คงมีน้ำนะครับ
ควบแน่นควบแน่นมาละ อืม ครับอ่า ครับผม
แต่ไอเนี่ยมันเอาไปอยู่กับแผงโซล่าซึ่งมันโซล่าเนี่ยมันผลิตไฟแต่เราก็รู้เนาะติดโซล่าที่บ้านมันคงไม่ได้เยอะแต่จริงๆมันเพียงพอกับการทำอะไรบางอย่างเช่นการเอาน้ำออกมาจากธรรมชาติทีนี้เนี่ย
ครับ ถูก ครับผม อ่า
เอาน้ำมาไม่พอนะครับพวกเขาคุม pH ให้เราอีก ปรับให้รสชาติดีเติมแมงกานีสให้นิดนึงจะได้มีแร่ธาตุ
ซึ่งการเติมนี้ทำยังไง
ก็เป็นแคปซูลเข้าไปเป็นการเติม
อ๋อผมก็คิดว่าแบบพี่กำลังคิดว่าแบบโอ้โหโซล่านี่แล้วมีแบบคัดพลังงาน
คือตัวแมงกานีสเนี่ยมีการเติมนะครับแต่ว่าตัว
อืมโอเค
pH เนี่ยมันมีกรรมวิธีอะไรของเขาก็ไม่รู้นะครับ
ครับผม สูตรลับสูตรลับ
ซึ่งเขาบอกว่าไอ้หนึ่งแผงเนี่ยคือรองรับบ้านได้ประมาณ6คนเลย
อืม
นะครับแปลว่า off grid ทีนี้ off grid เนี่ยน่าสนใจในมุมหนึ่งก็คือว่า ไอการที่เราต้องลากท่อประปาเข้าบ้านมาเนี่ย
สูญเสียอีก
สูญเสียมหาศาลใช่ครับ
ลงทุนอีกอือฮึ
วันนี้คือถ้าคุณไปอยู่แบบ off grid อยู่กับตามธรรมชาติจริงๆเนี่ย
ครับ ครับ
อุ้ยเราไม่ต้องใช้น้ำจากประปาเราไม่ต้องขุดบาดาลซึ่งเกิดความเสี่ยงเรื่องการทรุดเรื่องอะไรต่างๆอีก
อืม ครับ ครับผม contamination ปนเปื้อนอะไรอือฮึ
ใช่ครับไอ้พวกบนเขาทำสารเคมีลงมาคราวนี้อยู่บนอากาศซึ่งผมว่าอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่ารักปัจจุบันเนี่ยมีใช้งานอยู่เป็น
ครับผม อืม
20-30 ประเทศแล้วนะครับคือ
ฟังดูแบบนี้พี่คิดว่ามันจะเหมือนกับในแง่ของ สังคม มันทำให้ชุมชนซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ห่างไกลเป็นชุมชนเล็กๆใช่ไหม
ครับ อืม
ข้างหนึ่งแบบเรียกว่าระบบกริดเนี่ย ก็มองว่าเฮ้ยไม่ต่อไปหรอกต่อไปก็ใช้กันอยู่5บ้านลงทุนตั้งเท่าไหร่ไฟก็เปิดนิดเดียวเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ไม่ค่อยมี
อ่า เออ ไม่คุ้ม ฮะ อ่า
คราวนั้น คราวนี้พวกที่อยู่ในชุมชนเล็กๆอย่างเงี้ยก็เสียเปรียบในแง่การเข้าถึงแหล่งพลังงานที่มีความมั่นคงถูกไหมแล้ว
ครับ อืม อืม
คือต่อให้เข้าถึงได้ก็อาจจะต้องรับภาระต้นทุนที่สูงกว่าบริษัทเองก็ไม่อยากลงทุนแต่งี้คือกลายเป็นว่า
อืม
unit ไหนที่เหมือนกับต้นทุนสูงถึงจุดๆหนึ่งหันมาใช้ระบบนี้ก็ตอบโจทย์ได้เลยแล้วก็จะทำให้สังคมมีความเท่าเทียมกันมากขึ้นว่า
อืม อ่าอยู่ได้ด้วยตัวเอง ครับ
สมมุติอย่างเงี้ยอะไรนะ work from home
อืม
เรียนจากที่บ้านเขาบอกบ้านไม่มีไฟฟ้าคราวนี้คุณมีละแล้วคุณก็เข้าถึงได้เหมือนคนอื่น
อืม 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 อืมผมว่าเรื่องนี้มันก็จริงนะพี่พอพี่เข้าเรื่อง human rights เนี่ยผมว่าจริงเมื่อกี้เพิ่งเล่น
ครับ
Facebook เนี่ย
อ่า
เห็นจีนออกมาให้ตัวเลขอันหนึ่งน่าสนใจมากครับเขาบอกคนจีนตอนนี้เข้าถึงเน็ตแล้ว 98%
อืม
คือทุกหมู่บ้านมีหมดแล้วรัฐเนี่ยปูลงไป500กว่าล้านชีวิตเนี่ยมีอินเทอร์เน็ตใช้เต็มที่แล้วผมว่าไฟฟ้าและน้ำต่างๆเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าคือคุณอาจจะมีแต่ว่ามันไม่สะอาดมันไม่ปลอดภัยเนี่ย
ครับผม ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม
มันก็เป็นปัญหาอยู่ดี
ถูกครับอืม
ถ้าเกิดมันเกิดการทำคิดค้นอะไรพวกนี้ครับซึ่งจริงๆผมจะบอกถ้าท่านเป็นนักประดิษฐ์หรือเป็นวิศวกรนะท่านฟังนะท่านจะบอกโถ
อืม
ฉันก็คิดได้แต่นั่นคือไฮไลท์เลยครับว่าไอ้ฉันก็คิดได้เนี่ยแล้วฉันทำมันยังไงแล้วฉันทำมันหรือเปล่านะครับ
ใช่ อ่า ถูก อืมครับผม
อันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมชอบเรียกนวัตกรรมแบบ A บวก B
อืม
คือมันไม่ใช่เรื่องประหลาดหรอกครับกระเป๋าเดินทางติดล้อมันก็กลายเป็นกระเป๋าเดินทางที่มีล้อเพราะฉะนั้นมันมีอีกหลายอย่างที่บวกกันได้
ใช่ อืม ถูก คือสิ่งหนึ่งเนี่ยพอเอิร์ธพูดจาก
อืม
A บวก B เนี่ยนะพี่นึกถึงเรื่องหนึ่ง ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราพูดคำคำนี้พี่ว่าไอ้นี่เป็นเรื่อง mentality เรื่อง
อืม
จะเรียกว่า mindset ก็ได้
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเรามักจะคิดว่ารู้อะไรรู้กระจ่างแต่อย่างเดียวใช่ไหมเก่งให้ด้านเดียววิศวะก็วิศวะไป
อืมอืม อืม ครับ
สื่อสารมวลชนก็สื่อสารมวลชนไปอักษรศาสตร์อักษรศาสตร์ไป ถ้าเกิดทำอะไรกึ่งๆเราจะโดนอีกหนึ่งคำบังเพยหัวมังกุท้ายมังกร
อืม อ่า
เหยียบเรือสองแคมอะไรเงี้ยคือเราจะมี
ครับ อืม
Mindset ค่อนข้าง negative
อืม
กับการคล่อม
อืม
กึ่งถูกป่ะในยุคหนึ่ง specialization หรือความเก่งด้านเดียวเนี่ยมันตอบโจทย์
อืม
เพราะว่าต้นทุนการจะเก่งได้ระดับนี้มันมีเยอะไม่ใช่คนจะมาแข่งคุณได้ทุกวันนี้มันจะมีน้อยลงมาก
ครับ เหมือนคุณหมอก็ต้องไปผ่าตัดต่ออะไรอย่างงี้
ใช่เดี๋ยวนี้แบบวันดีคืนดีอย่างเงี้ยคุณบอกคุณสอนรัฐศาสตร์มาทั้งชีวิต
อา
คุณไปพูดอะไรเด็กเปิดอ๋ออันผิดค่ะ Google บอกผิดผิดปีจบ
อ้าว อา อาอืม
ถูกไหมมันเลยกลายเป็นว่าการ ลึกลงไปด้านเดียวเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เป็น safe zone ของคุณต่อไปแล้ว
ครับ
มันกลายเป็นว่านวัตกรรมใหม่ๆ อย่างที่เอิร์ธบอก A บวก B เนี่ยมันก็คือการเรียกว่า synchronize ใช่ไหม synthesize ระหว่างสิ่งที่หลากหลาย
อืม
และคนที่จะมีสิ่งหลากหลายที่สุดที่จะมาให้ synchronize คือพวกหัวมังกุท้ายมังกร เหยียบเรือสองแคม
อืม
รู้อะไรไม่กระจ่างแต่อย่างเดียว
อืม <chuckles> อา
คนพวกนี้ต่างหากคือคนที่จะเห็นของพวกนี้
ครับ อืม
เห็น A บวก B อย่างที่เอิร์ธว่าได้ถูกป่ะถ้าเกิดแบบคุณเป็นหมอหมอหมอสมมตินะ
ครับ
หมอแน่นอนหมอเก่งนะไม่ได้ว่าหมอไม่แต่หมออย่างเดียวเลยอะแล้วแบบไม่มีด้านอื่น
อืม
คุณก็ สิ่งที่หมอทำบวกกับสิ่งที่หมอทำแน่นอนมันย่อมมี องค์ความรู้มากพอที่จะสร้างสิ่งใหม่ แต่มันก็ยังอยู่ภายใต้กรอบหนึ่งอยู่ถูกไหมเออเพราะว่าอันนี้น่าสนใจในเชิงมุมมองเชิงสังคมนะว่าแบบ
อืม ครับครับ
ต่อไปนี้คนที่แบบรู้อะไรเป็นเป็ด อาจจะเป็นสิ่งที่ดีก็ได้
อืม อืม
มันหมดยุคที่กลายเป็นว่าแบบเฮ้ยรู้เป็นเป็ดนี่มันคือเหมือนแบบลบมากเลยเอออิเล็กเคขะใช่ใช่
อิเล็กเคขะเอออิเล็กเคขะอืม ไม่เก่งสักอย่าง
อ่ะโทษทีต่อ
คืออันเนี้ยชอบมากคือ
ครับผม อืม
มันมีสมการหนึ่งเนาะไอน์สไตน์อีโก้เท่ากับ1หารด้วย knowledge
อืม
คือผมว่าที่เราผ่านมาถึงยุคนี้ได้เนี่ยผมว่าคนมันเก่งแหละ
ครับ อืม
คนมันเก่งแต่ว่ามันไม่ได้แปลว่ามีปัญญาที่หลากหลายคือสมมติเก่งเนี่ยก็คงไอ้
ครับผม ใช่
knowledge ก็อาจจะเท่ากับ1 สมมติถ้าวิชาหนึ่งอะผมรู้เรื่องวิชาหนึ่งก็ 1
ครับผม อ่า ครับผม
เพราะฉะนั้นอีโก้ผมก็มี amount หนึ่งนะครับหรือบางทีรู้น้อยเสียงดังอีกรู้น้อยและเสียงดังเนี่ยอีโก้ก็จะเยอะ
อืม ครับผม
แต่วันนี้เรากำลังบอกว่าเวลาที่คุณ knowledge คุณเยอะเรื่อยๆด้วยเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยที่ทำให้เราเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้โดยง่ายหรือแพลตฟอร์มต่างๆที่สามารถทำให้เราทดลองอะไรได้ง่ายๆเนี่ย
อืม ครับ ครับผม อืม อืม
มันทำให้ knowledge เราเยอะขึ้นเหมือนวันนี้จะหัดทำอาหารก็แค่ดู YouTube
ใช่จะต้องไปลงไปเรียนอะไรทำไม
อย่างคุณแม่ผมเนี่ยจริงๆเป็นนักวิทยาศาสตร์นะ
อืม ครับผม
แต่วันนี้พอหัดทำอาหารเนี่ยกลายเป็นมันเกิดการผสมผสานพี่ต้นคือแกทำแบบนักวิจัยอ่ะ
ก็จะมีมุมมองการทดลองใส่นี่เพิ่มลดอะไรต่างๆอ่านี่ไงนี่ไงใช่ไหมนี่ก็แบบว่า
เออ ใช่เฮ้ยความชื้นอย่างนี้ต้องปรับอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับอืม
คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยกลายเป็นว่าแบบเฮ้ยก็ไปเลยอ่ะวิทยาศาสตร์ก็วิทยาศาสตร์อย่ามาออกข้างนอกเพราะมันไม่เกี่ยวอย่ามาอีเล็กเคขายอย่ามาแบบมั่วซั่วไปทางนี้เลยเกิดแน่ดีละตอนนี้มันกลายเป็นว่า
ครับ อ่า อ่า ครับ ครับ
A บวก B อย่างที่เอิร์ธบอก
ใช
อาจจะสร้างอะไรที่มันแหวกแนว
่ ฮะ
ได้รวดเร็วนะเป็น shortcut ครับผม
ได้รวดเร็วผมมีนวัตกรรม A บวก B มาแชร์กันอีกอันหนึ่งนะครับอันนี้เนี่ยผมว่าทุกคนคงเดี๋ยวนี้เราซื้อของออนไลน์กันเยอะ
อ่าอ่าครับผม
หรือว่า ใช้บัตรเครดิตกันเยอะขึ้นกว่าเก่าเนาะซึ่งสิ่งหนึ่งที่ทุกคนทำกันก็คือพวก
อืม
point
โอเค
loyalty point พี่
สารพัด point เลยคราวเนี้ย
ได้คูณ2เอาไปแลกโน่นแลกนี่ใช่ไหมครับมันก็มีสตาร์ทอัพเจ้าหนึ่งนะครับคิดมาง่ายๆคือ
ครับ
point อะมันมีอยู่แล้วแหละ
อ่า
แต่ฉันอยากทำ point reward ให้กับคนที่ ซื้อของที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
อ
เขาชื่อืว่า Koin ครับ
ม
KOIN นะครับก็จะทำให้สมมติพี่ต้นไปซื้อร้านเนี้ยที่เป็นผักออร์แกนิกเขาบอกเขาจะให้เป็น
ครับผม
point ของเขาเลยและใน Ecosystem เนี่ยกลายเป็นว่าคนมันเข้ามาอยู่เยอะเลยครับพี่เพราะว่าอะไรเพราะคนที่มันเริ่มเปลี่ยนแนวไปทางนี้แล้วเนี่ยเขาก็จะใช้แต่ของแนวนี้เหมือนกัน
ก็คือเขาเรียกได้ว่า
อ่า
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย การได้ point มันอยู่กับเครือของ
อ่า
point provider ถูกป่ะแต่มันไม่มี
ครับอืม
ประเด็นร่วม
อืม
ทุกคนจริงๆเป็นคู่แข่งเพราะ
ใช่
สาเหตุของการใช้ point ก็คือเพราะคุณแข่งใน ecosystem เดียวกันฉันต้องการรวบมาอยู่ฝั่งนี้อยู่บ้านฉัน
ต้องมาอยู่ บ้านฉัน ไม่ไปซื้อบ้านพี่ต้องบ้านผม
ถูกถึงแม้จะมีของเหมือนกันแต่ว่าอันนี้มี
เออ
add on คือเป็น point ถูกไหม
ครับ ครับ
เออ
ตอนนี้มัน cross แล้วก็ทำลาย boundary เก่าๆครับ
ครับผม
ด้วยการที่บอกว่าเราอยู่บน segment ใหม่ก็คือเรื่องความยั่งยืนเพราะฉะนั้นเนี่ยแบรนด์ต่างๆเขาก็อยากจะทำเขารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าทำแล้วมาเข้ามาอยู่ในเครือเนี้ยมันก็จะมีลูกค้าที่เสพของอย่างนี้เกิดมากขึ้น
อืม อืม ถูก คือพี่มองว่าเท่าที่ฟังเอิร์ธเนี่ยพี่เข้าใจว่าไอ้
อืม
point เนี่ยมันทำงานหลายหน้าว่ะ
ครับ
ใช่ไหมด้านหนึ่งเนี่ยก็คือโอเคเป็น reward
อืม
อีกด้านหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดพี่แบบเมื่อก่อนนะพี่ก็จะบอกว่าไข่ไก่ออร์แกนิก
อืม
แต่คราวนี้พี่มีตราสัญลักษณ์
อ่า
accredit by ถูกป่ะถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือแบบอะไรนะ
อ่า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 
ผลิตภัณฑ์นี้มีความมั่นคงอะไรมันก็ไม่รู้อ่ะมันก็
มันเป็นตราหนึ่งอะไรก็ไม่รู้
นั่น เออแต่อันนี้มีตราหนึ่งซึ่งมันทำหน้าที่สองทาง
อืม
ทางหนึ่งก็คือบอกว่าอันเนี้ยใช้ได้
ครับ
อีกทางหนึ่งก็คือลูกค้าวิ่งมาซื้อถ้าอยากได้
อืม
แต้ม
ครับ
ถูกป่ะ คือมันทำหน้าที่แบบอย่างเงี้ย
ใช่
two way ละถูกถูก
แต่ win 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 อ่า
มันไม่ใช่แค่แบบบอกลูกค้า เพื่อ ว่าเฮ้ยของฉันใช้ได้ลูกค้าก็คือโอเคมันมีความน่าเชื่อถือ
อืมอืมครับอันนี้ก็เป็นอะไรน่าสนใจแล้วก็คิดว่าเป็น A บวก B ง่ายๆเหมือนกันเพราะ
อันนี้อยู่ในประเทศไหนอ่ะ
อยู่ในยุโรปครับพี่จะสังเกตของพวกเนี้ยเนี่ยจะเกิดอยู่โซนนั้นเยอะมากเลยพี่
โอเค ก็เป็น เรียกว่าอะไรนะสังคมที่เป็น post industrial ใช่ไหมเขาเจอของพวกนี้กับเราก่อน
อ่า
แล้วก็เมื่อกี้ตอนที่เราพูดถึง circular economy พี่พูดเรื่องหนึ่งคือว่า คือมันกลายเป็นว่าในสังคมที่มีทรัพยากรจำกัด
อืม
หรือทรัพยากรมีราคาแพงเขาก็เลยสร้างทรัพยากรใหม่
อืม
ถูกป่ะโดยเอาสิ่งที่มันไม่เคยถูกมองว่าเป็นทรัพยากร
ครับ
ซึ่งเอาเข้าจริงเนี่ยมันคือด้านการมันคือเรื่องเดียวกับ circular economy แต่มันมองกลับหลัง
อืมย้อนกลับมาอืม
ถูกไหมเออมองแบบว่า ย้อนกลับอ่ะจริงๆคือเรื่องเดียวกันเลย
ครับ อืม
Circular Economy ก็คือ 1 2 3 4 5 สมมุติเรามี5 loop
ครับ
แต่ไอ้วิธีการนี้ก็คือจะเริ่ม loop ที่ 1 มองย้อนไป
อืม
5
อืมอืมอืม
ถูกป่ะเอา end point มาก่อน เพื่อมาสร้างเป็น1
อืมอืม
อันนี้น่าสนใจ
ครับก็จริงทั้งหมดเนี่ยมันคือสิ่งที่เกิดระหว่างโควิดทั้งหมดเลย
ครับผม ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆใช่ไหมเอิร์ธพี่เชื่อว่ามีเยอะมากเลยแต่เอิร์ธได้คัดอันที่เรียกว่าเด็ดๆ
มีใช่ ย่อยง่ายเพราะว่าเราเป็น
ใช่ ครับผม
น้ำจิ้มก่อนมื้อเที่ยงนะครับก็อยากให้มันมีความย่อยง่าย <laughs> ซึ่งก็เหมือนเดิมเนาะคือถ้าปีหน้าเรากลับมา
ครับผม อืม
search อีก10 ปีกลับมา search 2022 Innovation เนี่ย
ครับ
เราคงเจอแต่เรื่องโควิด
อืม
ซึ่งมันก็ fair enough นะครับแต่ว่าอยากให้รู้ว่าใน movement ของนวัตกรหรือนวัตกรที่ยังคิดค้นเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ไม่เคยหยุดนิ่งเหมือนกัน
ครับ โอเค
เพราะว่าทุกคนก็อยู่บนโลกเดียวกันครับพี่เราอยู่บนโลกที่ต้องแชร์อากาศกันแชร์น้ำกันแชร์ทรัพยากรกันดังนั้นเนี่ย
อืม ครับผม
คนที่ ยังมีความฝันที่จะสร้างโลกหรือเปลี่ยนแปลงโลกเนี่ยก็ยังไม่ได้หยุดนะครับอาจจะมีคนแวะไปช่วยโควิดบ้างก็มีแต่ปีหน้าผมคิดว่าการลงทุนหรือว่าการที่คนมันจะเริ่มกลับมามองเรื่องนี้ครับคงจะเยอะขึ้นเราไม่จำเป็นต้อง
อืม ครับผม อืม ครับผม
วิดีโอคอลประชุมกันเรามาเจอหน้ากันได้มากยิ่งขึ้นในปีหน้าเนี่ยผมว่าความเร็วของการสร้างนวัตกรรมมันก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันครับพี่
ครับ อืม อืมโอเคครับก็วันนี้นะครับก็ได้เวลาอันสมควรนะครับทิ้งท้ายนิดนึงแล้วกัน
นะครับปล่อยทุกท่านไปกินข้าว
ว่าแบบโควิดเหมือนหยุดโลกนะแต่หยุดเราคิดไม่ได้นะหยุดเราคิดเกี่ยวกับโลกไม่ได้
ครับ นี่ ครับผม
นะครับโอเคครับก็ไว้พบกันใหม่นะครับกับรายการ envi insider นะครับสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ลาท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ